นะฮะ เขาก็จะเล่นเราจนจบเราก็จะแสดงท่าทางอะไรก็ได้ เพื่อสนับสนุนการแสดงเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ สุดยอด นะแต่เพลงมันไม่ใช่ จะเปลี่ยนเพลงนะท่านก็ไปคลิกตรงนี้ อัพเสียงเพลงตัวนี้ เนี่ยเราก็จะบอกว่าเปลี่ยนเพลงใช่ไหมเราก็ไม่ได้ไหม นี่ของแท้ของแท้ เอาเสียงเพลงตัวนี้เอาไม่ได้ไหม เสียงนี้ เพลงตรงนี้ได้เลยครับก็นี่คือก็มาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนเพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์หรือเพลงกระแสให้เป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับได้ปลอดภัยพิมพ์ข้อความดินะคลิกตรงนี้พิมพ์ข้อความเราพิมพ์อะไรสุดยอดก็ได้อ่ะเราก็พิมพ์ใส่เข้าไป สุดยอดมากเนาะอย่างนี้ เพลงตรงนี้ได้เลยครับก็นี่คือก็มาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนเพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์หรือเพลงกระแสให้เป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับได้ปลอดภัยทีหลังก็ได้ อย่างเงี้ยนะฮะท่านก็ไปเปลี่ยนเสียงที่ไหนสมมติเอาคนนี้ใช่ไหมถูกใจคน
วิธีการที่เราจะเปลี่ยนเสียงเพลงจากเพลงกระแสหรือเพลงลิขสิทธิ์เป็นเสียงเพลงต้นฉบับให้มันถูกต้องปลอดภัยแล้วเราก็
นี้และเพลงมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสียงเพลงต้นฉบับเองนะท่านก็คลิกเข้าตรงนี้จุด3จุดด้านล่างตรงนี้ครับท่านคลิกเข้าไปเขาแล้วครับอย่างนี้เราก็จะปลอดภัยเราก็ใช้ได้ ถ้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเราอาจจะถูกเตือน จากทางเฟซครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับสวัสดียามบ่ายครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนเสียงเพลงที่ไม่ใช่ เพลงลิขสิทธิ์
หรือถ้าเป็นเพลงที่มีส่วนแบ่งการตลาดเราอาจจะต้องอุทธรณ์ลงไป นะว่าขอมีส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างนี้เราก็ใช้ได้ก็อยู่ให้ระยะเวลาทาง Facebook นะให้เรา พิจารณาว่าเพลงนี้เป็นเพลงมีส่วนแบ่งการตลาดไหมหรือเป็นเพลงลิขสิทธิ์ถ้าเป็นเพลงลิขสิทธิ์ก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับต้องลบทิ้งอย่างนั้นแล้วจะใช้สีอะไร ผมใช้สีเขียวก็ได้เนี่ยสีเขียวใส่เข้าไป ตรงนี้เราก็ลากมาไว้ตรงนี้มันมืดใช่ไหมเราก็อาจจะใช้สีพื้น
วิธีการที่เราจะเปลี่ยนเสียงเพลงจากเพลงกระแสหรือเพลงลิขสิทธิ์เป็นเสียงเพลงต้นฉบับให้มันถูกต้องปลอดภัยแล้วเราก็
เบื้องต้นท่านลองดูยอดวิวเนี่ยยอดวิวตรงนี้ฮะ ยอดวิวคนนี้13,000ใช่ไหม ท่านอาจจะใช้คนนี้ก็ได้หรือยังไม่สนใจก็ดูต่อไปทีหลังก็ได้ อย่างเงี้ยนะฮะท่านจะไปเปลี่ยนเสียงที่ไหนสมมติเอาคนนี้ใช่ไหมถูกใจคนนะฮะ เขาก็จะเล่นเราจนจบเราก็จะแสดงท่าทางอะไรก็ได้ เพื่อสนับสนุนการแสดงเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ สุดยอดนี้และเพลงมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสียงเพลงต้นฉบับเองนะท่านก็คลิกเข้าตรงนี้จุด3จุดด้านล่างตรงนี้ครับท่านคลิกเข้าไปเดียวหรือถ้าเป็นเพลงที่มีส่วนแบ่งการตลาดเราอาจจะต้องอุทธรณ์ลงไป นะว่าขอมีส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างนี้เราก็ใช้ได้ก็อยู่ ให้ระยะเวลาทางเดียวหรือถ้าเป็นเพลงที่มีส่วนแบ่งการตลาดเราอาจจะต้องอุทธรณ์ลงไป นะว่าขอมีส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างนี้เราก็ใช้ได้ก็อยู่ให้ระยะเวลาทางพิมพ์ข้อความดินะคลิกตรงนี้พิมพ์ข้อความเราพิมพ์อะไรสุดยอดก็ได้เราก็พิมพ์ใส่เข้าไป สุดยอดมากเนาะนี้ ต้นฉบับนะครับท่านไปคลิกตรงนี้ เราเปลี่ยนเพลงแล้วเอาใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนี้ นะครับแล้วก็เสียงเพลงต้นฉบับ อยากคนไหนก็มีเยอะแยะ อันนี้ 14,000 ใช่ไหมคนนี้ 14,000 ท่านจะ รีมิกคนนี้ไหม นะฮะ ท่านก็ลองดู
เสียงเพลงต้นฉบับเราก็จะปลอดภัยนะครับซึ่งผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะลืมมองตรงนี้เนาะผมก็ผิดมาเยอะนะผิดตรงประเด็นนี้บางครั้งเรา
นี้แล้วเพลงมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสียงเพลงต้นฉบับเองนะท่านก็คลิกเข้าตรงนี้จุด3จุดด้านล่างตรงนี้ครับท่านคลิกเข้าไป นะครับกดถัดไปแล้วเราก็ใส่ข้อความว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดแชร์ได้เลยมันก็จะออก ลงไปหน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้วก็สามารถใช้
วิธีการที่เราจะเปลี่ยนเสียงเพลงจากเพลงกระแสหรือเพลงลิขสิทธิ์เป็นเสียงเพลงต้นฉบับให้มันถูกต้องปลอดภัยแล้วเราก็
เปลี่ยนเพลงเลย เราจะเพลงเราก็ต้องไปใช้เพลงต้นฉบับอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เพลงทางเฟซเขาตรวจสอบแล้วก็เช็คกลับมาซึ่งก็ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับหรือว่าถ้าเราไม่งานการยุ่งอย่างนี้เราก็ลบทิ้งไปเลยแล้วก็เปลี่ยนเพลงใหม่อย่างเงี้ยครับใช้เพลงใหม่ก็ไปแทนนะฮะ เขาก็จะเล่นเราจนจบเราก็จะแสดงท่าทางอะไรก็ได้ เพื่อสนับสนุนการแสดงเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ สุดยอดเขาแล้วครับอย่างนี้เราก็จะปลอดภัยเราก็ใช้ได้ ถ้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเราอาจจะถูกเตือน จากทางแฟน เนี่ยเราก็กด ตอนนี้เราก็กดถัดไปได้เลย เรียบร้อยจบแล้วนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ต้นฉบับนะครับท่านไปคลิกตรงนี้ เราเปลี่ยนเพลงแล้วเอาใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนี้ นะครับแล้วก็เสียงเพลงต้นฉบับ นะเขาให้รีมิกบางคนก็รีมิกไม่ได้อันนี้เขาให้รีมิกใช่ไหมเราก็กดรีมิกเลยครับ กดรีมิกเมื่อจะออกมาอย่างนี้ให้
สามารถจะรีมิกคลิปของเพื่อนเราเอามาใช้ในการถ่ายทอดแล้วทำเป็นคลิปของเราได้และปลอดภัยไม่ถูกเตือนด้วยครับตามมานะครับ
เขาแล้วครับอย่างนี้เราก็จะปลอดภัยเราก็ใช้ได้ ถ้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเราอาจจะถูกเตือน จากทาง เนี่ยเขาให้รีมิกบางคนก็รีมิกไม่ได้อันนี้เขาให้รีมิกใช่ไหมเราก็กดรีมิกเลยครับ กดรีมิกเมื่อจะออกมาอย่างนี้ให้อยากคนไหนก็มีเยอะแยะ อันนี้ 14,000 ใช่ไหมคนนี้ 14,000 ท่านจะ รีมิกคนนี้ไหม นะฮะ ท่านก็ลองดูครับสวัสดีครับโชคดีครับเปลี่ยนเพลงเลย เราจะเพลงเราก็ต้องไปใช้เพลงต้นฉบับอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ไม่ใช่เพลง
ลิขสิทธิ์หรือเพลงที่เป็นเพลงกระแส ซึ่งเวลาเราเอามาใช้แล้วเราอาจจะถูก AI เตือนได้นะครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเพลงซะก่อน เป็นเพลงที่เป็น วิธีการที่เราจะเปลี่ยนเสียงเพลงจากเพลงกระแสหรือเพลงลิขสิทธิ์เป็นเสียงเพลงต้นฉบับให้มันถูกต้องปลอดภัยแล้วเราก็
พิมพ์ข้อความดินะคลิกตรงนี้พิมพ์ข้อความเราพิมพ์อะไรสุดยอดก็ได้อ่ะเราก็พิมพ์ใส่เข้าไป สุดยอดมากเนาะอย่างนี้ นะครับกดถัดไปแล้วเราก็ใส่ข้อความว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดแชร์ได้เลยมันก็จะออก ลงไปหน้าโปรไฟล์ของเราได้แล้วก็สามารถใช้พิมพ์ข้อความดินะคลิกตรงนี้พิมพ์ข้อความเราพิมพ์อะไรสุดยอดก็ได้อ่ะเราก็พิมพ์ใส่เข้าไป สุดยอดมากเนาะอย่างนี้ เขาแล้วครับอย่างนี้เราก็จะปลอดภัยเราก็ใช้ได้ ถ้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับเราอาจจะถูกเตือน จากทางเฟซตรงนี้จะเปลี่ยนเพลงให้เราอย่างนี้เรียบร้อยก็เป็นเพลงใหม่แล้วเป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับ ไม่ได้เป็นเพลง
เพื่อนๆเราใช้มันอาจจะเป็นไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับ ก็ทำให้เราถูกเตือนได้นะครับแล้วเราก็อาจจะถูกปิดกั้นได้ตรงนี้วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำ
เพลงตรงนี้ได้เลยครับก็นี่คือก็มาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนเพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์หรือเพลงกระแสให้เป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับได้ปลอดภัยนะฮะ เขาก็จะเล่นเราจนจบเราก็จะแสดงท่าทางอะไรก็ได้ เพื่อสนับสนุนการแสดงเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ สุดยอดพิมพ์ข้อความดินะคลิกตรงนี้พิมพ์ข้อความเราพิมพ์อะไรสุดยอดก็ได้อ่ะเราก็พิมพ์ใส่เข้าไป สุดยอดมากเนาะอย่างนี้ ไม่ได้ไหม นี่ของแท้ของแท้ เอาเพลงตรงนี้เอาไม่ได้ไหม เพลงนี้ ต้นฉบับนะครับท่านไปคลิกตรงนี้ เราเปลี่ยนเพลงแล้วเอาใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนี้ นะครับแล้วก็เสียงเพลงต้นฉบับ นะแต่เพลงมันไม่ใช่ จะเปลี่ยนเพลงนะท่านก็ไปคลิกตรงนี้ อัพเสียงเพลงตรงนี้ เนี่ยเราก็จะบอกว่าเปลี่ยนเพลงใช่ไหมเราก็เพลงตรงนี้ได้เลยครับก็นี่คือก็มาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยนเพลงที่เป็นเพลงลิขสิทธิ์หรือเพลงกระแสให้เป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับได้ปลอดภัย แล้วจะใช้สีอะไร ผมใช้สีเขียวก็ได้เนี่ยสีเขียวใส่เข้าไป ตรงนี้เราก็ลากมาไว้ตรงนี้มันมืดใช่ไหมเราก็อาจจะใช้สีพื้นคลิปเร็วเลย มันก็จะมี เพื่อนๆเราทั้งหลายหลายท่านนะครับให้เรารีมิกท่านก็ปัดขึ้นอย่างเงี้ยครับก็จะมีเยอะท่านต้องการคนไหน อาจจะกดตรงนี้นะครับ เราเข้าไปที่คลิปเร็วเนาะเนี่ยท่านมีคลิปเร็วตรงนี้ตรงนี้จะเปลี่ยนเพลงให้เราอย่างนี้เรียบร้อยก็เป็นเพลงใหม่แล้วเป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับ ไม่ได้เป็นเพลงตรงนี้จะเปลี่ยนเพลงให้เราอย่างนี้เรียบร้อยก็เป็นเพลงใหม่แล้วเป็นเพลงเสียงเพลงต้นฉบับ ไม่ได้เป็นเพลง
สามารถจะรีมิกคลิปของเพื่อนเราเอามาใช้ในการถ่ายทอดเราทำเป็นคลิปของเราได้และปลอดภัยไม่ถูกเตือนด้วยครับตามมานะครับ เพื่อนๆเราใช้มันอาจจะเป็นไม่ใช่เสียงเพลงต้นฉบับ ก็ทำให้เราถูกเตือนได้นะครับ แล้วเราก็อาจจะถูกปิดกั้นได้ตรงนี้ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำลิขสิทธิ์หรือเพลงที่เป็นเพลงกระแส ซึ่งเวลาเราเอามาใช้แล้วเราอาจจะถูก AI เตือนได้นะครับดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเพลงซะก่อน เป็นเพลงที่เป็น
คลิปเร็วเลย มันก็จะมี เพื่อนๆเราทั้งหลายหลายท่านนะครับ ให้เรารีมิกท่านก็ปัดขึ้นอย่างเงี้ยครับก็จะมีเยอะท่านต้องการคนไหน ทีหลังก็ได้ อย่างเงี้ยนะฮะท่านก็ไปเปลี่ยนเสียงที่ไหนสมมติเอาคนนี้ใช่ไหมถูกใจคน เสียงนี้